สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือ DGA จัดงานแถลงข่าว Digital Government in Action สองพันยี่สิบห้า รัฐบาล Digital จากนโยบายสู่ผลงานที่ขับเคลื่อนจริง นำโดยนางไอรดา เหลืองวิไล รองผู้อำนวยการรักษาการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาล Digital และความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ ในการบูรณาการข้อมูลและระบบการทำงาน เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวก รวดเร็ว โปร่งใส เปิดตัว ห้า บริการใหม่บนแอปทางรัฐ เพื่อสนับสนุนประชาชนในภาวะวิกฤต เพราะภัยอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด ไม่ว่าจะเป็น สาธารณภัย ภัยสแกมเมอร์ ภัยคุกคามทางไซเบอร์ ภัยความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ให้คุณรู้ว่าเมื่อภัยมารัฐพร้อมช่วย ได้แก่ บริการเตือนดี Notification Platform แจ้งเตือนเรื่องรัฐ เรื่องภัยตรงถึงคุณ บริการลงทะเบียนอาสาสมัครกู้ภัย บริการแจ้งรัฐ รับแจ้งปัญหาความเดือดร้อนในที่เดียว บริการกระเป๋าเอกสาร Document Wallet รวมเอกสาร Digital ของประชาชน ดีเด่น Ask เอ ไอ ผู้ช่วยแนะนำบริการรัฐ พร้อมใช้งานทั้ง ห้า บริการได้แล้ววันนี้บนแอปทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันทางรัฐจะมุ่งหน้านะคะในการพัฒนาไปสู่การเป็น Thailand Super App ที่เป็นของคนไทยจริงๆ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวสะดวกครบทุกช่วงวัยด้วยแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวก รวดเร็ว โปร่งใส ผ่านแอปทางรัฐ ซูเปอร์แอปสำหรับคนไทยในการติดต่อราชการ จากนี้ไปคนไทยทุกคนจะไม่พลาดการแจ้งเตือนภัย และข่าวสารสำคัญจากภาครัฐ เมื่อภัยมา รัฐพร้อมช่วย ไม่ทอดทิ้ง และพร้อมอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ รัฐบาล Digital จากนโยบายสู่ผลงานที่ขับเคลื่อนจริง ด้วยแอปทางรัฐ ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว สะดวก ครบทุกช่วงวัย